สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่องเตือนจิต channel เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้พบเจอกันนาน เราก็มาทำคลิปอีกรอบหนึ่ง วันนี้เราก็ได้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดเลยกันนะคะ อันนี้ช่างกำลังหาลายนะคะ หาลายจะเอาแมคโครเข้านะคะ อันนี้เราทำบ้านนะคะ
อุปกรณ์ในการทำเครื่องสำอางค่ะ อยากให้เป็นบีกเกอร์นะคะ หรือว่าแก้วที่สามารถ
อันนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ
ไม่งั้นก็ใช้ภาชนะ
เป็นบ้านชั้นเดียว สามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ หนึ่งห้องครัว สร้างอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ อำเภอเชียงคาน อันนี้คือพื้นที่ที่เราจะสร้างนะคะ อันนี้ท่านเจ้าของบ้านนะคะ แกจะขยับรถออก วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายอะจ้ะ วันนี้ก็ดึงเอ็นหาลายหาอะไรไว้ ปักหมุดไว้ให้รถแมคโครเข้าอะจ้ะ วันนี้ก็มาทั้งหมดกันหกคนนะคะ มากันหกคนทั้งหมด ช่างต้น ช่างสมพร คนเดิม ชุดเดิมๆนะคะ มาไกลมากค่ะรอบนี้ ทำอยู่ที่เชียงคานเลยค่ะ จังหวัดเลยเลยรอบนี้มาไกลมากค่ะ
มาจากทีจังหน่อยบ่ได้ไปติดติดปุ้ย
ช่างก็ดึงหาฉากหาแนว
อืมเพราะว่ามามาแล้วมันทีกันเด้น่ะน่ะมันอยู่ประมาณนี่แหละมุมห้องห้องบ้านน่ะ
วันนี้ก็ก่อนที่เราจะ
ดีจ้ะเราก็อันนั้น
ทำงานเราก็ได้จุดธูปจุดเทียนขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
มา หน้าบ้านมันอีมาประมาณนี้ได้ค่ะมันอีมาขนาดที่แหละ
ให้ทำงานราบรื่นนะคะ
อืมงาน ประมาณมันมาที่
มันมีเลขเด็ด
มุมมุมทางนี้มันที่มันบ่ไปฮอดพุ่นน่ะแรกตรงนั้นน่ะมาน่ะ
อันนี้ช่างก็ยืนคุยกันอยู่เนาะ เราก็ถ่ายคลิปไป
ห้องน้ำจ้ะ
ช่างก็ดูแบบไป
ทีนี้หน้าทางนี้แล้วก็ห้องน้ำมันอีมาประมาณเนี้ยที่ต้องมีมาประมาณนี้
เดี๋ยว
แก่แล้วช่างต้น
น่ะมัน
นี่นะบ้านหน้าบ้าน เนาะหน้าบ้านก็ได้สิ
แมนหน้าบ้านมาอิมหนทางนี้เลยเนี่ย
ทางทางผุนมันเสียงไปหาหาผุน
อ๋อสาวเชียงไปพุ่น
แม่นเอาเอาจากจากมุมนี้
เขาเยืนมาจังไดวะ มันจิวัดมึงเด้ออัน
ไม่สายมันบ่ได้ดู
เปิดหน้างานวันแรกนะจ้า นี่เห็นเลขปะค่ะ ชัดแจ๋วเลย สองศูนย์สอง ลองเบิ่งเด้อลองเสี่ยงโชคดู
นี่เราจุดธูปได้เลขเด็ดด้วยนะคะทุกคน
สงสัยเขาให้แค่สองตัว
อันนี้เราก็ให้ดูไปเรื่อยๆเนาะมันก็ยังไม่มีอะไรมากมาย
เฮ็ดหยับให้ได้เพราะว่าอันนี้มันอยู่วางนี่เพียต่อไม้อันนี้เพีย
นี่ครับ
แล้วก็หาลายหาฉากไว้ก่อน
ระยะตัวบ้านนะครับเสาดีอยู่นี่ ถ้าถ้าเขาดึงมาข้างหลังปุ๊บเสาสิมาอยู่นี่ปุ๊บถ้าข้าที่โผล่ก็ตั้ง
วัด
มัน
ไป
ไปวัดมานะคะให้ได้มุมได้ฉาก
มันสิบ่มาพี่ติเสาน่ะคือเฮาวัดไว้ที่วางพี่
เราจะได้เอารถแมคโครเข้านะคะ
ที่ฉาก เอาฉากฉากตัวบ้านเอาฉากเข้าถึงที่สิบอก
ก็รอชม และติดตามคลิปต่อไป
เนี่ยเฮ็ดเฮ็ดจังใดก็ได้ให้มัน มันสิอยู่วางน่ะเสาเฮาน่ะ
ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเตือนจิต
คือ เอาฉากข้างหลัง